มะนาวบ้าน บ่ได้ถ่ายวิธีการตอนให้เบิ่ง ตอนแบบบ้านๆครับสองกิ่ง เมื่อนี้วันที่สิบสี่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขาดน้ำมา สองเดือนกว่าหดน้ำแล้วดอกขึ้นแล้ว แต่แท่งยอด ปุ๊บดอกก็ตามเลยครับ บ่งามเด้อบ่งาม ตอนบ่งาม ต้นนี้ปลูกมา สามสี่ปีแล้ว ปลูกโดยน้ำทางเดียว ตกมาปีนี้กลับมาอยู่บ้านก็ ใส่ท่อลงมาเลยครับ บางฝนบางหันนี่ก็ กินกุ้มปีเด้เนี่ย หอมบักนาวบ้านเนี่ย หน่วยใหญ่พร้อม พันธุ์มันออกมาจากอุบลครับ จักพันธุ์หยังดอก บ้านผู้จัดการเอ โอ้เครืออย่านั่งว่ะ ตัดตัด เนี่ย เนี่ย มดแดงก็ไร อ่ะ ปล่อยใส่จักสิบนาทีเลย เดี๋ยวอีกยี่สิบแปดมื้อ มาเบิ่งว่าหากมันสิแท่งบ่ ตามสูตร ตามสูตรเรียนมาตั้งแต่ป ห้า ป หก สี่สิบปีที่แล้ว โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆครับผม สวัสดีครับ